ผู้ปกครองส้มนะ ไม่ใช่ให้มา <chuckles> ไม่ใช่ให้ส้มมาปกครองพี่ โอ๊ยเนาะ พี่ <chuckles> พี่ฉัน เออ อืม ให้ของ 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 ให้ของบอสในเพจ ให้ของบอสในเพจ อ๋อ บอสเหรอ อ๋อ ลูกให้ของขวัญบอส แม่เห็นหรือยัง โอ้ ไม่ได้เห็นลูก ลูกวนิดาแม่ไม่ได้เห็น อืม อืม ๆ ๆ ให้ของบอสในเพจ เหรอ แม่ไม่ได้เห็นนะ อืม <chuckles> อ้าว กระบี่เดียวดายหายไป กระบี่เดียวดายหายไปไหนอีกล่ะ ลูกวนิดาให้อะไร ให้อะไรน้องบอสเหรอ อ๋อ พี่วนิดาไง อ๋อ อืม ให้ของบอสในเพจ อืม <chuckles> ขำ ขำ <chuckles> <chuckles> ขำน้องนุ พี่รันก็ขำขำน้องนุ <chuckles> เลยต้องเข้าไปพิมพ์หน้าดู ต้องถามว่า <chuckles> นี่ <chuckles> ว่าเธอ <chuckles> เธออายุมากกว่าฉันหรือฉันอายุมากกว่าเธอ ฮะ เธออายุมากกว่าฉัน ฉันอายุมากกว่าเธอ น้องสันติ143ขอบคุณมากจ้ะ <chuckles> น้องสันติ143 แต่คนไหนที่มีโปรไฟล์นะ <chuckles> โอ้ อันนี้ โอ้โฮ อันนี้เอารูปใครมาเนี่ย สันติ143เนี่ย เอารูปใครมาลงเนี่ย พี่วนิดามาบ่อย พี่วนิดามาบ่อยๆ พี่มีเปลี่ยนรูปไหม ชื่อดีกว่าแม่นะ อืม ดิ กลัวแม่เอาหน้าโชว์ <chuckles> อ๋อ ลูกวนิดา ไม่ใช่ ลูกส้มโอพิมพ์อะ แม่รันไม่เข้าใจเลยอะลูก พิมพ์ว่ายังไงอะ อ๋อ หมายถึงพี่นุ <chuckles> อา อืม ตัวจริงน้องโตโน่ อืม โอเค <chuckles> อุ๊ยแต่ละคน ขอบคุณมากนะคะ ที่โยนสติกเกอร์ให้แม่รันนะ ขอบคุณมากนะคะลูกวนิดา ผมนอนก่อนพี่รันเจอคนสวย ไม่ได้แพ้ทาง ไม่ได้น้องกระบีอยู่กันเป็นเพื่อนก่อน เดี๋ยวแม่รันก็ลงแล้วล่ะ อย่าเขินพี่นุ <chuckles> อย่ามัวบิดผ้าขาดหมดแล้ว <chuckles> <chuckles> อย่าเยอะนะน้องชาย เอาทำไมเหรอ น้องลูกวนิดา ใครเยอะเหรอใครเยอะ อืม อ่า ขอบคุณมากค่ะลูกวนิดาขอบคุณมากจ้ะส่งสติกเกอร์ให้แม่ แม่ดีใจมากเลยเห็นไหม ต้อง 5ต้อง 5.3 3.6แน่ อืม อ๋อที่พิมพ์แขวะไงคะ หืม มีพิมพ์แขวะด้วยเหรอ อืม ใครพิมพ์แขวะ อ๋อโนบีสามทำไมอ๋ออันนี้คงมาถามแม่รันมั่งแม่รันกำลังแซวแม่รันแซวแซวนี่ไง อ๋อแซวแซวแซวโอเคค่ะ แม่รันกำลังพูดถึงน้องนุไงพูดถึงน้องนุว่ามันก็เลยโผล่เข้ามาว่าทำไม ที่รันถามอ่ะอืม อ๋อแซวแซวใช่ไหมโอเคพี่บุญธรรมขอบคุณมากค่ะ อ่ะ ไปไหนกันโอ้คนก็เข้าออกนะ100 200 100 200อยู่เนี่ยอืม นี่มาไลฟ์ดึกเกินส่วนมากพี่ แม่รันจะไลฟ์ช่วงนู้นนะโอเคขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้ะ เอาจะให้ลงไหมเนี่ย จะให้แม่รันลงไหม เพราะยังมันก็ยังไม่ครบ2 ชั่วโมงอะนะขึ้น น่าจะประมาณชั่วโมง40 นาทีอืม จะไปนอนกันหรือยังถ้าไปนอนแม่รันจะได้ลงนะ ยังแม่ยังไม่ง่วง <chuckles> อ้าวน้องอเล็กนอนฟัง ยัง <laughs> อุ๊ย อ้าว อ้อยหวาน FC ป้าไก่ไฮแลนด์ สวัสดีค่ะพี่ร้าน สวัสดีจ้า เพิ่งตื่น อ้าว อ้อยหวาน เอา11น้องอเล็กกด1ละ อ้อยหวาน ว้าว ขอบคุณมากค่ะลูก ลูกพอดีส่งให้แม่อีกแล้วเหรอ ว้าว ตื่นเต้น ตื่นเต้น อันนี้2รอบแล้วนะเนี่ย ลูกวนิดา ขอบคุณมากจ้า น้องอุทัยบอกว่ายัง ป้าไก่เองจ้ะพี่รันขอบคุณค่ะป้าไก่ อ้อยหวาน FC ป้าไก่ ป้าไก่ไอแลนด์ป้าไก่เองจ้ะพี่รันขอบคุณมากค่ะป้าไก่ยินดีต้อนรับนะคะ FC ป้าไก่ไอแลนด์อ๋ออ้อยหวาน ป้าไก่เอง ขอบคุณมากค่ะป้าไก่ยินดีต้อนรับค่ะ ผมฟังอยู่ครับอ้าวน้องอนนท์ฟังไม่ได้ต้องมาช่วยกันพิมพ์ ช่วยกันพูด ช่วยกันพูดเรื่องลูกสาวเราพี่นุหายไปไหนก็น้องนุหายเนี่ย <laughs> น้องนุหายไปไหน หลังบ้านบล็อกหรือเปล่าวะ น้องนุ เออ มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะลูกวนิดา แม่ลูกแม่ ลูกรักแม่มากนะคะ รักเช่นกันจ้ะลูก ยังคิดถึงอยู่ นี่ไง <laughs> หลบทำไมโบได้ลบ <laughs> พี่รันข้องใจ <laughs> น้องนุ พี่รันต้องถาม มาตอบอายุ มาตอบอายุเลย ว่าพี่กับเธอใครแก่กว่ากัน <laughs> นี่ไม่ต้องหลบ ฉันไม่เคยเข้าไปกดดูหน้าโปรไฟล์กันเลยนะ <laughs> พอฉันเห็นเธอจะมาจีบลูกวนิดาของฉันเนี่ย ฉันต้องรีบไป ฉันแม่รันต้องรีบไปดู <laughs> พี่รัน พี่รันแหละ <laughs> ขยี้ขยี้หน้าดูพี่รัน <laughs> ก็มีเดียวได้ ก็จริง ๆ อ่ะ คือพี่ไม่เคยเสียมารยาท <laughs> นอกจากไอ้พวกสายเสี้ยมสายแซะสายปั่น ไม่รับรักใครจ้ะแม่ต้องเช็คก่อนสิลูก <laughs> ใครจะมาจีบลูกสาววนิดาของแม่เนี่ย <laughs> แม่ก็เลยต้องเข้าไปเช็คดู